สวัสดีครับ ผมนายสัตยาศรีสมบัตินักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกแปดสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกสาม เรียนอาจารย์ปริญญา ธุระพะที่เคารพ วันนี้ผมขอเสนอรายงานเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญา วิชา ที อี สองหนึ่งศูนย์ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม กลุ่มเฟกซี่ครับ เอลนีโญลานีญาเป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ตรงข้ามกันสองขั้วนะครับ และก็ยังส่งผลกระทบต่อลักษณะภูมิอากาศในหลายพื้นที่ทั่วโลก พูดง่ายๆนะครับ คือถ้าซีกโลกหนึ่งร้อนและแห้งแล้ง อีกซีกโลกหนึ่งก็จะเจอกับฝนตกหนักและน้ำท่วมครับ ตามปกติแล้วในมหาสมุทรแปซิฟิกที่กั้นระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปอเมริกา ก็จะมีกระแสลมที่เรียกว่าลมค้าอยู่ครับ ซึ่งลมค้านี้จะพัดจากด้านทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ก็ยังทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลจากฝั่งอเมริกาใต้ไปอินโดนีเซีย เกิดเป็นฝนตกหนักในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ และทางตอนเหนือของออสเตรเลียครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลมค้าถูกรบกวนจนเกิดความผิดปกติขึ้น ก็จะทำให้กระแสน้ำอุ่น และกระแสลมแปรปรวนทันที ผลที่ตามมานะครับ ก็จะทำให้ภาวะแห้งแล้ง และฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยครับ เอลนีโญกับลานีญาแตกต่างกันอย่างไร หลายคนสงสัยว่าแล้วเอลนีโญกับลานีญาเนี่ยต่างกันยังไง จำไว้ง่ายๆเลยครับว่าเอลนีโญเมื่อไหร่นะครับ บ้านเราจะเจอกับร้อนทั้งแล้ง แต่ว่าปีไหนที่เป็นลานีญานั่นหมายความว่าบ้านเราจะเกิดฝนตกหนัก จนเกิดน้ำท่วมได้เลยครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นเกิดจากลมค้าอ่อนกำลังลงครับ เลยทำให้กระแสน้ำอุ่นที่เคยไหลจากอเมริกาใต้มาอินโดนีเซีย ถูกพัดเข้าหาชายฝั่งตะวันตกของเปรูกับเอกวาดอร์แทน ฝนก็เลยไปตกหนักในแถบนั้นแทน แทนที่จะตกในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตามปกติ เราก็เลยเจอกับภาวะความแห้งแล้ง ฝนตกน้อย และอากาศร้อนครับ ยิ่งเอลนีโญรุนแรงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เกิดภัยแล้งหนัก ฝนน้อย หรือบางครั้งไม่ตกเลยก็มีนะครับ แถบอากาศร้อนมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งปรากฏการณ์เอลนีโญจะเกิดขึ้นทุกๆ สองถึงเจ็ด ปี แต่ละครั้งก็จะกินระยะเวลายาวนาน สิบสองถึงสิบแปด เดือน หรือบางครั้งก็อาจจะนานถึง สอง ปีเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าพูดถึงลานีญาก็จะตรงข้ามกับเอลนีโญครับ ปีไหนถ้าบ้านเราเจอลานีญาก็จะเจอกับฝนตกหนักนะครับ ปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ย ถ้ายังจำกันได้ ปี สองห้าห้าสี่ ที่กรุงเทพเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ปีนั้นแหละครับ บ้านเราก็ได้รับปรากฏการณ์ลานีญาเช่นกัน จริงๆแล้วปรากฏการณ์ลานีญาค่อนข้างจะคล้ายกับสภาพอากาศปกติ เพียงแต่ว่าลมค้าที่พัดจากตะวันออกไปตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติที่เคยเป็นกระแสน้ำอุ่นที่ไหลมาทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่แล้ว ก็จะไหลมากขึ้นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจนเกิดฝนตกหนักติดต่อกัน ความรุนแรงของพายุนะครับ ก็มากขึ้นตามไปด้วย สังเกตได้ว่าปีที่เป็นลานีญาจะมีพายุโซนร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก พัดเข้ามาในฝั่งเอเชียหลายลูกเลยครับ ยกตัวอย่างปี หกสาม เป็นปีลานีญาที่มีพายุโซนร้อนก่อตัวมากถึง สิบหก ลูก แต่ในทางกลับกันนะครับ ทางฝั่งทวีปอเมริกาใต้ก็จะแห้งแล้งฝนไม่ตก เจอกับอากาศร้อนแทน ปรากฏการณ์ลานีญาจะเกิดสลับกับ เอลนีโญทุก สองถึงสาม ปี ระยะเวลาแต่ละครั้งก็จะนานประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนครับ ทั้งเอลนีโญและลานีญานั้นก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศทั่วโลก อย่างตอนนี้กรมอุตุนิยมอยุธยาก็บอกนะครับว่าประเทศไทยอยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลังแรงครับ เพราะฉะนั้นฤดูร้อนปีนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดก็อาจจะไปแตะ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส เรียกว่าร้อนทุกสถิติกันเลยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับว่าเพราะว่าเอลนีโญคาดว่าจะสิ้นสุดเร็วๆนี้นะครับ ประมาณเดือนมิถุนายน จากนั้นจะเข้าสู่สภาวะลานีญากำลังอ่อนถึงปานกลางครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ